วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นายพระสมัครเขตการ ผู้อำนวยการกองช่าง และนางสาวพรรณี เมฆสุทัศน์ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม เข้าร่วมการประชุมแก้ไขปัญหาด้านที่อยู่อาศัยของประชาชนที่สร้างที่อยู่อาศัยบริเวณคูเมืองใต้ โดยมีนายธีรยุทธ์ จันดิฐวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องปฏิบัติการสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดสุพรรณบุรี